วัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะเรื่องสำนวนไทยนะคะโดยคุณครูธิดารัตน์อวยสวัสดิ์นะคะเราจะมาเริ่มต้นกันด้วยเกมนะคะเกมนี้มีชื่อว่าเกมถอดรหัสภาพนะคะอ่าภาพอันนี้เป็นสำนวนนะคะคำแรกคือคำว่าลูกคำที่สองเป็นรูปไก่นะคะคำที่สามเป็นคำว่าในคำที่สี่นะคะเป็นรูปมือแล้วก็กำนะคะคำที่ห้าเป็นรูปมือนะคะนักเรียนลองทายสิคะว่าจะตรงกับสำนวนใดนะคะอ่าครูจะให้เวลานักเรียนคิดนะคะให้เวลาห้าวิพอ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครูเฉลยเลยนะคะสำนวนนี้นะคะมีชื่อว่าลูกไก่ในกำมือนะคะอ่าต่อไปเรามาดูภาพสำนวนที่สองกันนะคะอ่ามาดูนะคะสำนวนที่สองภาพแรกเป็นรูปมือจับดินสอเขียนนะคะรูปที่สองเป็นเสือรูปที่รูปที่สามเป็นคำนะคะคำว่าให้รูปที่สี่เป็นรูปวัวอันที่ห้าก็คือคำว่ากลัวนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าภาพนี้จะตรงกับสำนวนใดครูให้เวลาห้าวิเหมือนเดิมนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครูเฉลยเลยนะคะภาพนี้ตรงกับสำนวนที่ว่าเขียนเสือให้วัวกลัวนะคะต่อไปเรามาดูภาพต่อไปกันนะคะภาพต่อไปอ่าสำนวนที่สามนี้คำแรกก็คือคำว่าขว้างคำที่สองเป็นรูปงูคำที่สามคือคำว่าให้คำที่สี่เป็นคำว่าพ้นคำที่ห้าเป็นรูปผู้ชายนะคะแล้วก็มีลูกศรนะคะชี้ไปที่คอนะคะนักเรียนลองทายสิคะว่าจะตรงกับสำนวนใดเอ่ยห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครูเฉลยเลยนะคะอ่าสำนวนนี้มีชื่อว่าขว้างงูไม่พ้นคอนะคะต่อไปเรามาดูรูปต่อไปกันเลยอ่าภาพแรกอันนี้นะคะหนูรู้จักไหมเอ่ยเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งตีแล้วมันดังมงมงเอ๊ะมันเรียกว่าอะไรนะ อ่าครูขอเฉลยนะคะ เครื่องดนตรีชนิดนี้เรียกว่าฆ้องนะคะ ต่อไป รูปที่สองเป็นรูปปากนะคะ รูปที่สามเป็นรูปขวดแตกนะคะ ครูให้เวลาห้าวิเหมือนเดิมนะคะ ห้าวิในการทาย เริ่มเลยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ครูเฉลยแล้วนะคะ อ่า สำนวนนี้มีชื่อว่าฆ้องปากแตกนะคะ ต่อไป เรามาดูภาพต่อไปกัน ภาพต่อไปนะคะ ภาพแรก เป็นรูปปลา ภาพที่สองเป็นรูปหมอ ภาพที่สามมีข้อความว่าวิญญาณออกจากร่าง ภาพที่สี่เป็นเด็กร้องเพลง ภาพที่ห้าเป็นปาก เอ ทั้งหมดนี้จะเป็นสำนวนอะไรนะ ให้เวลาห้าวิเหมือนเดิมค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ ครูขอเฉลยเลยนะคะ สำนวนนี้มีชื่อว่าปลาหมอตายเพราะปากนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูความหมายของสำนวนไทยกันนะคะ สำนวนไทยนะคะ คือถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านาน มีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่ เพื่อให้ผู้รับได้ไปตีความทำความเข้าใจด้วยตนเองอีกชั้นหนึ่งนะคะ ต่อไปเรามาดูประเภทของสำนวนไทยกันนะคะ สำนวนไทยนะคะ เราแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทแรกนะคะก็คือสำนวนที่เป็นสุภาษิตนะคะ ประเภทที่สองนะคะ เป็นสำนวนที่เป็นคำพังเพยนะคะ อ่า รูปต่อไปเป็นเด็กผู้หญิงพูดว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร อ่า เด็กผู้ชายก็พูดว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง เอ สำนวนทั้งสองสำนวนนี้แตกต่างกันยังไงนะ เรามาดูกันนะคะ อ่า ดูนะคะ สำนวนแรกนะคะ แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร เป็นสำนวนที่เป็นสุภาษิตนะคะ มีลักษณะที่เป็นข้อความสั้นๆ กระทัดรัดนะคะ มีความหมายชัดเจนลึกซึ้ง มีคติสอนใจ หรือความจริงที่เกี่ยวกับความคิดและแนวปฏิบัตินะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างสำนวนที่เป็นสุภาษิตนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หมายถึงการพูดจาและการคิดคำนวณนั้นสำคัญนะคะ ต่อไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ สอนหนังสือสังฆราช หมายถึง สั่งสอนคนที่มีวิชาความรู้มากกว่านะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่สามนะคะ ตัวอย่างที่สาม ธรรมะย่อมชนะอธรรม หมายถึงความดีย่อมชนะความชั่วนะคะ อ่า ต่อไปเป็นสำนวนที่สองนะคะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งนะคะ สำนวนนี้นะคะ เป็นสำนวนที่เป็นคำพังเพย มีลักษณะคล้ายสุภาษิตนะคะ และเกือบเป็นสุภาษิต แต่ไม่ได้สอนใจหรือให้ความจริงที่สามารถพิสูจน์ได้โดยตรงนะคะ เป็นคำกล่าวที่มีลักษณะติชม ตักเตือน แสดงความคิดเห็นอยู่ในตัวนะคะ ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างสำนวนที่เป็นคำพังเพยกันนะคะ อ่า ดู อ่า ตัวอย่างสำนวนที่เป็นคำพังเพย สำนวนแรกนะคะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง สำนวนนี้นะคะ เป็นการชื่นชมนะคะ อ่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งนะคะ ต่อไปดูสำนวนที่สองกันนะคะ สำนวนที่เป็นคำพังเพย สำนวนที่สองนะคะ ดูช้างให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่ สำนวนนี้นะคะ เป็นสำนวนที่เป็นการตักเตือนนะคะ ต่อไปเราไปดูสำนวนที่สามกันนะคะ สำนวนที่สามนะคะ สำนวนที่สามที่เป็นคำพังเพยนะคะ กินบนเรือน ขี้รดบนหลังคา สำนวนนี้นะคะ มีความหมายที่เป็นการติหรือการตำหนินะคะ ต่อไปไปดูสำนวนต่อไปกันนะคะ อ่า ตัวอย่างสำนวนที่เป็นคำพังเพยสำนวนต่อไปนะคะ ก็คือ รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา สำนวนนี้นะคะ มีความหมายที่เป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะ อ่า ต่อไปเป็นการสรุปบทเรียนแล้วนะคะ อ่า เด็กผู้หญิงถามว่า สำนวนที่เป็นคำพังเพยมีลักษณะอย่างไร เด็กผู้ชายบอกว่า เป็นคำกล่าวที่มีลักษณะติชม ตักเตือน หรือแสดงความคิดเห็นอยู่ในตัวนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ สำนวนที่เป็นสุภาษิตมีลักษณะอย่างไรนะคะ สำนวนที่เป็นสุภาษิตนั้นมีลักษณะเป็นข้อความสั้นๆ กระทัดรัด มีความหมายชัดเจนลึกซึ้ง มีคติสอนใจหรือความจริงเกี่ยวกับความคิดและแนวปฏิบัติอยู่นะคะ อ่า นักเรียนคงจะแยกได้แล้วนะคะว่าสำนวนไทยนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทเนี่ย เอ่อ สำนวนที่เป็นสุภาษิตมีลักษณะเป็นอย่างไร สำนวนที่เป็นคำพังเพยมีลักษณะอย่างไร นักเรียนควรสามารถแยกได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูขอจบบทเรียนเรื่องสำนวนไทยก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ